สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกห้าเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยของมื้อวานเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้า สำหรับฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ เก้าสองห้ารูด ผลจะนอยเฉพาะกิจบนออกหกสี่สาม ศูนย์หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจรุดไปเนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษจะบนออกเจ็ดห้าแปด ห้าแปดเข้าตรงๆเนาะจ้าห้าแปดจ้าหน่วยเฉพาะกิจเด้งบนจะตรงๆห้าแปดจ้า เด่นหารุดหาเด้งจ้า สองตัวล่างพิเศษออกหาสามหาสามเข่าตรงๆอีกเนาะจ้ะน้อยพิเศษเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะตรงๆเต็มๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะหาสามจ้า น้อยพิเศษเด้งบนล่างเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติจ้า ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเอจอยจับคู่รุดไปเนาะจ้ะมีเก้าสองเก้าสามโอ้โหเก้าสองก็เสียดไปเนาะจ้ะเด่น เก้ารูดเก้าเด้งเนาะจ้า ค่ะ เก้าหนึ่งแต่ว่าตัวจับคู่เอจอยจับคู่รุดไปเนาะจ้าเด่นเก้ารูดเก้าเด้งล่างออกสามสี่สามสี่รูดไปเนาะจ้ามีแต่สองสี่เสียดไปเนาะจ้า สำหรับ วี ไอ พี จ้าสี่ศูนย์ศูนย์โอ้โหมาเบิ้ลเนาะจ้าเบิ้ลแอดจอยติดเบิ้ลติดเบิ้ลอยู่ที่สี่สี่สามสามสองสองมาศูนย์ศูนย์เนาะจ้า อ่าสองตัวล่าง วี ไอ พี ออกสามสี่อีกเนาะจ้าโอ้โหสามสี่สี่สามนี่คือมาสามหน่วยกันเลยทีเดียวเนาะจ้าทั้งหน่วยเฉพาะกิจ หน่วยปกติแล้วก็หน่วย วี ไอ พี เนาะจ้าโอ้โหโพดโพบักโม่บักแตงเนาะจ้าออกแบบนี้ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้กับเขาหน่วยพิเศษเนาะจ้าเด้งบนล่างเนาะจ้าสำหรับหน่วยพิเศษเนาะเขาหน่วยเดียวกับเด้งบนล่างเนาะจ้า สูตรสามตัวของเมื่อวานก็หลุดไปเนาะจ้าแอดจอยก็ลืมบอกเนาะสำหรับฮานอยมื้อนี้จ้าสำหรับคลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทาง สถิติมีเขามีหลุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจัง คอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่ สี่สามห้า รูดจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางมาตลอดเนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าสำหรับ เด่นสี่รูดสี่มีสี่สามสี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้า สี่แปด สี่เก้า เด่นสามรูดสามมีสามห้า สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า สำหรับเด่นหารุ่นหามีหาสี่ หาสอง หา หาหนึ่งจ้ะ หาเก้า ห้าแปด สำหรับสุดสามตัวจ้า สุดสามตัวมีสี่ห้าเก้า สามสามแปด ห้าสี่แปด ชุดเด่นจ้า สี่สามห้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สุดสามตัวจ้า สามสามแปด สี่ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าแปด สามแปด สามสอง สามหนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้าจ้า นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบสองกับประมาณนี้ตามนี่เลยเนาะจ้าดูไว้เป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรูปผิดพลาดหมดเลยแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซีหลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ แอดจอยขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า